เจริญพรทุกทุกท่าน คือการศึกษาการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราทำไปเพื่อความพ้นทุกข์นะ เป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติ คือพ้นทุกข์ เกิดมาทั้งทีเรื่องอะไรจะต้องมีชีวิตที่จมอยู่กับความทุกข์ตลอดกาล คนซึ่งไม่มีธรรมะไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเขาไม่มีทางออก เขาก็จำเป็นต้องอยู่กับทุกข์ตลอดไป อย่างมากก็แก้ทุกข์เป็นคราวๆ เช่นหิวข้าวไปกินข้าวนะไม่สบายไปหาหมออะไรเงี้ย แต่การ จะออกจากทุกข์อย่างแท้จริงเนี่ยต้องอาศัยธรรมะของพระพุทธเจ้า นะ ถ้าเมื่อไหร่ เราเข้าใจธรรมะ ของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง เราจะพ้นจากความทุกข์ได้อย่างเด็ดขาด พ้นในชีวิตนี้แหละ ไม่ใช่ว่าทำบุญทำทานทำดีไปเรื่อยๆ แล้วอนาคตค่อยพ้นทุกข์อย่างนั้นมันอ่อนด้อยเกินไป ธรรมะของพระพุทธเจ้านะเป็นของพิเศษของอัศจรรย์ แก้ทุกข์ได้ในปัจจุบันต้องเดี๋ยวนี้ด้วยนะ ต้องต้องในชีวิตนี้แหละไม่ใช่รอ คาดหวังว่าชาติต่อต่อไปจะดีกว่านี้ ต้องดีตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ เพราะเราหวังไม่ได้ใครจะไปรู้ว่าชาติหน้ามีไหมนะได้ยินได้ฟังพระพุทธเจ้าว่ามีแต่ว่าเราใจเราไม่อาจจะไม่ยอมรับเต็มที่เพราะไม่เคยเห็น งั้นถ้า การแก้ทุกข์นะไปแก้ในชาติหน้าเนี่ย มันประโยชน์มันน้อยความน่าเชื่อถือมันน้อย ธรรมะของพระพุทธเจ้าอัศจรรย์ถึงขนาดที่ว่าถ้าเราได้ศึกษาได้ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมแล้วเนี่ย มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วไม่ทุกข์แล้วนะ หรือทุกข์ก็ทุกข์น้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆคนที่มาเรียนกับหลวงพ่อสักพักหนึ่งแล้วคนไหนรู้สึกไหมว่าความทุกข์สั้นลงความทุกข์น้อยลง ไหนลองยกมือหน่อยซิมีไหมรู้สึกไหม คนที่ยังไม่เคยเรียนก็ดูซะนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยากอะไรหรอกนะที่จะสามารถถอดถอนความทุกข์ออกจากใจเราให้ได้ อาจจะถอดถอนได้ไม่เด็ดขาดร้อยเปอร์เซ็นต์แบบพระอรหันต์นะ แต่ในฐานะของคนดีกัลยาณชนเนี่ยกัลยาณปุถุชนเนี่ย ความทุกข์ก็ลดลงเป็นลำดับลำดับให้เราเห็นได้ทำให้เราเกิดความเชื่อมั่นได้ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยดีจริงๆนะพาให้คนซึ่งเหลวไหลไร้สาระอย่างพวกเราเนี่ยพัฒนาขึ้นมาได้นะ